ภายในคันนี้ยังหรูไม่สมราคาเลยคันนี้ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะ ดูเลขไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลพวงมาลัย multifunction ด้วยกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าในตัวอีกต่างหาก กระจกไฟฟ้าได้มาสี่บานดูตรงกลาง วิทยุบินเดิมจากโรงงานซีดีหกแผ่นนะ แอร์ยังได้เป็นแบบ dual แยกซ้ายขวาเลยเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมี shift lock มีโหมดสปอร์ตโอ้สวยจริงเบาะหนังสีดำด้ายแดงทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดทั้งหน้าและหลังเลย ที่สำคัญนะครับ คันนี้ตรวจรถให้แล้วด้วย คุณภาพเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วม ปี สองพันสิบสาม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สีบรอนซ์เงิน สีเต็ม ล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วยางกู๊ดเยียร์ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเรียบร้อยกันสาดสี่บานระบบห้ามเบรกได้มาดิสสี่ล้อ ฝาท้ายอยู่ครบเต็มเลเวลตัวนี้เป็นตัว สี่ ประตูนะครับนี่ไฟเบรกดวงที่สามโลโก้มาด้ามาด้าสามตรงรุ่นเซ็นเซอร์หลัง สอง จุด กล้องมองหลังบินให้ด้วยนะครับ ทับทิมให้คู่หนึ่ง ส่วนที่ห้องเครื่องนะครับ คันนี้อย่างเนียนน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมสนิทเป็นเครื่องสี่สูบเรียงวางขวางแบบขับหน้า รอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งเครื่องแห้งๆแบบนี้แบตเตอรี่ สาม เค ผ่อนสบายๆ สี่พันแปดร้อยยี่สิบสอง บาท ราคานี้ไม่คุ้มเลย สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน